โอเค สวัสดีครับ มาพบกับคลิปออกแบบคะแนน ที แคส ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอเค คลิปนี้เนี่ยนะครับ เป็นคลิปออกแบบคะแนนให้กับน้องดาเนาะ น้องดานะครับ อยากเข้าคณะแพทยศาสตร์นะครับ เอ่อ แพทยศาสตร์ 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 ตรงนี้พี่พิมพ์ผิดเนาะ มันต้องไม่มีการันใช่ไหมครับ แพทยศาสตร์ แพทยศาสตร์นะครับ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ โอเค คือจริงๆน้องระบุมาว่าน้องจะเข้า อาจจะยื่นใน ที แคส รอบที่สอง ซึ่งเป็นรอบโควต้าเนาะ เอ่อ ถ้ารอบสองนั้นน่าจะเป็นโควต้าในพื้นที่มั้งใช่ไหม พี่ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าโอเค เอ่อ น้องก็ยื่นไปนะครับ ก็ควรยื่นแหละเนาะ ก็มีโอกาสอะไรก็จะเอามาให้หมดนะครับ แต่ว่าพี่จะมาออกแบบคะแนนสอบในรอบที่สามให้ละกัน เป็นรอบหลักๆที่กลุ่มที่ต้องการสอบเข้าแพทย์เนี่ยสอบกัน ก็คือรอบกสพท ซึ่งอยู่ใน ที แคส รอบสามนะครับ พี่ขออธิบายในรอบนี้แล้วกันเนาะ เอ่อสำหรับ ที แคส รอบสามเนี่ยนะครับ หรือรอบกสพทของคณะแพทย์เนี่ยน้องต้องสอบทั้งหมด สิบ อย่างด้วยนะครับ สิบ อย่างด้วยกันนะครับ สิบ อย่างนี่ตามนี้เลยที่น้องเห็นตามนี้เลยนะครับ ซึ่งพี่ขอพูดถึง เจ็ด วิชาแรกก่อน เจ็ด วิชาแรกเนี่ยมาจากวิชาสามัญนะครับ ก็จะมีคณิตศาสตร์หนึ่ง อังกฤษ ฟิสิกส์ เคมีชีวะ ไทยสังคม เจ็ด วิชา นะครับ มาจากวิชาสามัญนะ แล้วก็ส่วนที่สองก็คือส่วนของความถนัดแพทย์ที่แบ่งเป็นสาม part เชื่อมโยงชาวจริยธรรม รวมละเอียดละเอียดเลยก็เป็น สิบ อย่างนะครับ ที่น้องต้องสอบ สัดส่วนตามนี้นะครับผมก็คณิตอังกฤษเนี่ยเยอะสุดนะครับ รวมกัน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนในหมวดวิทย์นะครับ ฟิสิกส์เคมีชีวะก็แบ่งไปเท่าๆกันคนละ เก้าจุดสาม นะครับ ไทยสังคม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความถนัดแพทย์ก็ part ละ สิบเปอร์เซ็นต์ รวมเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดีนะครับผม โอเค ข้อมูลที่น้องบอกมาก็คือภาษาอังกฤษน้องอยู่ระดับปานกลางนะครับ ถนัดที่สุดคือเคมี ไม่ถนัดที่สุดคือคณิต โอเค ทีนี้พี่ต้องบอกให้ฟังแบบนี้แล้วกันว่า คือเนื่องจากน้องจะต้องสอบเข้าแพทย์อะเนาะ ก็พี่เชื่อว่าน้องเข้าใจอยู่แล้วอย่างดีว่าการแข่งขันมันสูงมาก มันไม่ได้เข้ากันได้ง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นพี่อยากให้น้อง มองข้ามเรื่องความถนัดหรือไม่ถนัดออกไปซะ ตัดทิ้งไปเลย ถ้ามันต้องใช้ก็คือต้องทำนะครับผมไม่เกี่ยวว่าเราจะถนัดไหม อย่างเช่นคณิตเนี่ย ต้องใช้ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เยอะสุดเลยนะครับ ถ้าเรามองเทียบรายวิชา สิบ วิชานี้ คณิตเรียกว่าเยอะสุดเลย สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็พี่ก็ใส่ไว้อะ หกสิบห้า จริงๆ หกสิบห้า เนี่ยถือว่าพี่ใส่ไว้น้อยกว่าคนอื่นเลยนะ เพราะว่าพี่ก็เกรงแอบแอบเกรงใจน้องอะเนาะว่าน้องไม่ถนัดคณิต จริงๆคณิตเนี่ยอย่างน้อยน้องควรจะได้ เจ็ดสิบ ด้วยซ้ำ นะครับ ไม่ควรต่ำกว่า เจ็ดสิบ เลย เพราะว่ามันตั้ง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อะ คือมันเป็นน้ำหนักที่มากอะ โอเคป่ะ แล้วอ่ะอังกฤษเนี่ยพี่ก็หย่อนหย่อนให้อยู่ที่สัก ห้าสิบ นะครับผม แล้วก็ฟิสิกส์เคมีชีวะก็ตามนี้ครับ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบ อ่ะพี่ก็ตีเคมีไว้สูงหน่อย เพราะว่าน้องถนัดเคมีนะครับ ข้อสอบเคมีวิชาสามัญเนี่ยเป็นข้อสอบที่ ง่ายกว่าข้อสอบ PAT ของเคมีนะถ้าเทียบ PAT กับวิชาสามัญเนี่ยเคมีในวิชาสามัญง่ายกว่าพอสมควรเลยนะครับ ก็ไทยสังคมเอาตามนี้กลางๆนะครับหกสิบห้ากับห้าสิบแล้วก็ part ความถนัดแพทย์เนี่ยเชื่อมโยงชาวจริยธรรมเนี่ยจริงๆเชื่อมโยงเนี่ยพี่ใส่ไว้เก้าสิบก็จริงแต่ในความเป็นจริงเนี่ยน้องต้องเข้าไปสอบด้วยความหวังว่าน้องจะได้เชื่อมโยงเต็มร้อย โอเคนะครับจะได้เชื่อมโยงเต็มร้อยแต่พี่ก็เผื่อว่าอาจจะผิดพลาดเล็กน้อยก็อย่าให้ต่ำกว่าเก้าสิบนะครับก็ชาวกับจริยธรรมเนี่ยก็เอาวิชาละห้าสิบไปนะครับมันเป็นวิชาที่ ไม่ได้ทำคะแนนได้สูงมากนักนะครับเรามองในภาพรวมของความเป็นจริงเนาะมันไม่ใช่ part ที่เราจะเอา แปดสิบ เก้าสิบ เหมือนเชื่อมโยงนะครับถ้าน้องทำคะแนนตามนี้เนี่ยน้องจะได้คะแนนทั้งหมดอยู่ที่ หกสิบสามจุดแปด ซึ่งก็จะเกินคะแนนต่ำสุดมาสามกว่าๆนะครับพี่ก็เชื่อว่าติดได้นะครับติดได้ติดได้ไม่ไม่น่ามีปัญหานะครับผมโอเค ประมาณนี้นะประมาณนี้ก็น้องก็น่าจะเห็นภาพรวมของทุกๆวิชาแล้วนะครับทีนี้เนี่ยณตอนนี้เนี่ยน้องก็ต้องลองดูว่า คือคือน้องต้องลองดูว่าไอ้รอบคือพี่ไม่แน่ใจว่าไอ้รอบสองที่น้องจะยื่นโควต้าเนี่ยมันต้องใช้คะแนนสอบไหมนะครับ เอ่อแต่พี่คิดว่ามันน่าจะควรจะต้องใช้คะแนนสอบแหละเพราะมันเป็นคณะแพทย์เนาะก็ลองดูแล้วกันนะครับลองดูว่าวิชาไหนเนี่ยอ่ะลองดูเอาเอารอบสามเป็นเกณฑ์พี่ขอพูดในฐานะที่ออกแบบรอบสามให้แล้วกันขอพูดถึงรอบสามเป็นเกณฑ์นะครับน้องลองดูว่าไอในใน เอ่อพี่ขอยังไม่พูดถึงความถนัดแพทย์เอาแค่นี้ก่อนห้าวิชาแรกก่อนมันเป็นห้าวิชาที่เข้มข้นมากที่สุดนะครับก็น้องลองดูว่าคณิตอังกฤษฟิสิกส์เคมีชีวะไอ้ห้าวิชาเนี่ยตอนเนี้ยน้องทำได้แค่ไหนแล้วนะครับยังมีวิชาไหนไหมที่น้องยังรู้สึกว่าโหฟิสิกส์เจ็ดสิบตอนนี้ยังไม่มีทางเลยไม่มีทางถึงเจ็ดสิบเลยฟิสิกส์ตอนนี้หรือคณิตไหมคณิตตอนนี้โหยังไม่มีทางถึงเจ็ดสิบเลย ลองดูว่าช่วงเวลาที่เหลือเนี่ยเราสามารถที่จะดันตัวเองช่วยเหลือตัวเองดันขึ้นไปให้ถึงคะแนนที่ต้องการได้ไหม ถ้าเกิดสมมุติว่าน้องเห็นว่าเวลาที่เหลือมันโหเกรงว่าจะไม่ได้แล้วว่าวิชานู้นก็ต้องอ่านวิชานี้ก็ต้องอ่านควรจะต้องมีตัวช่วยหน่อยนะครับกวดวิชาพี่ส่ายเนี่ยนะครับยินดีที่จะเป็นตัวเลือกให้น้อง โอเคนะครับยินดีที่จะเป็นตัวเลือกให้น้องกวดวิชาพี่ส่ายนะครับมีคอร์สนะครับเดี๋ยวพี่เข้าให้ดูนี่เว็บไซต์ของกวดวิชาพี่ส่ายนะครับชื่อภาษาไทยน้องพิมพ์ภาษาไทยเลยกวดวิชาพี่ส่าย ดอท คอม เข้ามานะครับหน้าตาเว็บไซต์เดี๋ยวขอย่อนิดนึงนะครับ เอาทำไมย่อไม่ได้เนี่ย โอ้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  โอเค อ่ะนี่คือเว็บไซต์ของกวดวิชาพี่ส่ายนะครับน้องเข้ามานี่เลยครับหน้าเรียนออนไลน์ครับคอร์สเตรียมเข้ามหาลัยนะเดี๋ยวพี่จะมีคอร์สให้ดูนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าน้องรู้สึกว่าน้องต้องการตัวช่วยเนี่ยมีคอร์สเยอะแยะมากมายน้องเข้ามาลองเข้ามาดูเองเลยนะครับแต่ว่าพี่ขอแนะนำคอร์สนี้ก่อนแล้วกันนะเนื่องจากน้องบอกว่าน้องไม่ถนัดคณิตเลยนะครับพี่ก็ขอแนะนำเป็นคอร์สคณิตศาสตร์ ที แคส นะครับผมในคอร์สคณิตศาสตร์ ที แคส เนี่ยราคา ห้าพัน บาทนะ ราคา ห้าพัน บาทนะครับ น้องลองดูว่าสิ่งที่น้องได้จะมีอะไรบ้างนะครับ น้องจะได้เนื้อหา สรุปเนื้อหาทุกบท ครบทุกบทอย่างละเอียด โอเคป่ะ ครบทุกบทเลยอย่างละเอียดนะครับ สรุปเนื้อหาทุกบทอย่างละเอียด เฉลยข้อสอบวิชาสามัญ เฉลยข้อสอบแพทหนึ่งมีครบหมดนะครับ พี่เฉลยทุกข้อทุกพศ ในราคาแค่ ห้าพัน บาท เฉลยละเอียดยิบนะครับ น้องลองไปดูไม่มีพี่มั่นใจว่าไม่มีที่ไหนขายถูกเท่าพี่ แล้วก็เนื้อหาตะลุยโจทย์ครบเท่าพี่อีกแล้ว โอเคนะ ลองดูก็ฝากไว้เป็นตัวเลือก ฝากไว้เป็นตัวเลือกนะครับ ก็ลองดูเคมีก็มีชีวะก็มีฟิสิกส์ก็มีนะครับ ลองดูว่าอยากให้พี่ช่วยเหลือวิชาไหนก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะครับผม โอเค ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ การออกแบบคะแนนให้กับน้องดานะครับ ก็สวัสดีครับ